อยๆแล้วกัน เดี๋ยวทักษิณมาก็ ส่งเสียงมาแล้วกัน เมื่อวานนี้ให้ทำงาน ขณะที่ครูก็อยู่ในชั่วโมง โซม หลายๆคนก็ยังไม่ส่งงานครูนี่ ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วยิ่งกว่าเด็กอีก สำหรับวันนี้ก็เป็น วรรณวิจักร เพราะว่าถ้าเอาหลักภาษามาบ่อยๆก็หนีหมด สำหรับวรรณวิจักรวันนี้ก็เป็นมงคลนะสูตรคำฉันท์ นั่นก็แสดงว่าเขียนเป็นลักษณะของ บทประพันธ์ประเภทคำฉันท์ ก็จะมีบังคับเสียงหนักเสียงเบา มงคลก็คือสิริมงคลอยู่แล้วความเป็นสิ่งดีๆนะ สูตรก็คือ วิธีการจดจำ มงคลสูตรคำฉันท์มีทั้งหมดประมาณกี่ข้อนะ30กว่าข้อ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวคือรัชกาลที่6ทรงพระราชนิพนธ์มงคลสูตรคำฉันท์ในพุทธศักราช 2466 โดยทรงแปลเนื้อความมาจากพระสูตรภาษาบาลีในพระไตรปิฎก ความยาว 11 คาถา ลักษณะคำประพันธ์เป็นลักษณะอินทรวิเชียรฉันท์ 11 และกาบฉบัง 16 นะคะ สำหรับมงคลสูตรนี้เป็นพระสูตรสำคัญที่พระสงฆ์จะสวดบทมงคลนี้ในขณะเจริญพระพุทธมนต์ในงานมงคลต่างๆ คือให้พรให้ศีลให้พรนั่นเองในงานแต่งงานงานขึ้นบ้านใหม่นะเพื่อเป็นมงคลแก่ผู้มาร่วมงานแล้วก็เจ้าภาพ เนื้อความก็มีว่า นะคะ กล่าวถึงการโต้เถียงระหว่างเทวดานี่เทวดาเถียงกันนะ ว่าแล้วก็บอกมนุษย์ด้วยนะมีมนุษย์ด้วย ถามกันว่าสิ่งใดเป็นมงคล แต่ก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้นะทั้งมนุษย์ทั้งเทวดาก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้อะไรคือมงคลนะ ก็มีเพียง พรหมชั้นสุทาวาสเท่านั้นที่ทราบ บรรดาพรหม ชั้นดังกล่าวนะก็เลยไปเข้าเฝ้าเหล่าเทวดาแล้วก็เพื่อจะทูลถาม องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ พระองค์ทรงประทับอยู่นะมหาวิหารเชตวันนะที่ ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้สร้างไว้ให้ เหล่าเทวดาพอไปนะจำนวนมากเลยก็เข้าไปกราบ ทูลแล้วก็ถามว่า เรื่องมงคลนะที่ว่า38ประการนั้น อะไรสำคัญบ้าง มีอะไรบ้างนะคะ พระพุทธเจ้าก็ทรงแสดงเทศนาว่าหนึ่ง ไม่คบคนพาลอันนี้ตรงตัวนะคนพาลก็คือคนไม่ดีนะคนที่เกเร คนที่ ไม่รู้จักรับผิดชอบนี่ เราตีคำว่าคนพาลเนี่ยได้ยาวได้กว้างนะ สรุปคนพาลก็คือคนไม่ดีไม่รับผิดชอบ ข้อ2เคารพ คบบัณฑิต1คบไม่คบคนพาล2คบบัณฑิตก็คือคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลคบคนพาลพาลพาไปหาผิดอันนี้ตรงกับสำนวนได้เลย คบบัณฑิตคือผู้รู้นะก็ย่อมได้รับความรู้ไปด้วย มีอนาคตก้าวหน้าตามไปด้วยข้อ3บูชาบุคคลที่ควรบูชา บูชาบุคคลที่ควรบูชาก็เช่นพ่อแม่นะอาวุโสที่เลี้ยงดูเรา ที่ ให้ความรักเราที่ช่วยเหลือเรานี่คือบุคคลที่ควรบูชานะ ก็มีใครบ้างไม่ต้องสาธยายใช่ไหมนักเรียนย่อมทราบอยู่นะใครมีบุญคุณต่อนักเรียนบ้าง4อยู่ในที่เหมาะสม นักเรียนอยู่ในที่เหมาะสมเนี่ย ก็จะเป็นมงคลต่อเรานะเคยได้ยินไหมคะที่อับมงคล คือไปอยู่แล้วไม่เจริญไปอยู่แล้ว เหมือนกับมีอะไรที่แบบ ทำให้ตกต่ำตกต่ำลงเรื่อยๆอย่างเช่น เขาบอกว่าไป สร้างบ้านอยู่ใต้สะพานพุทธใต้สะพานลอยอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็ไม่เจริญ หรือ ห้องนอนห้องพระห้องพระ ไปสร้างไปวางห้องพระสักใกล้ๆกับห้องน้ำอะไรเงี้ย เวลาสวดมนต์ก็ได้กลิ่น ไม่พึงประสงค์อย่างเงี้ยเขาก็เรียกว่า อยู่ในสถานที่ไม่เหมาะสมคือจัดวางสิ่งของไม่เหมาะสม5สั่งสมบุญไว้ในการก่อนก็คือทำบุญเพื่อสะสมบุญเอาไว้ทั้งชาตินี้และชาติหน้านะ6ตั้งตนไว้ชอบก็คือปฏิบัติในสิ่งที่ดีที่งามที่สมควรนั่นเองนะ ทำในสิ่งที่สมควรที่ถูกต้องแต่ไม่ใช่เอาแต่ถูกใจแต่ไม่ถูกต้อง ข้อ7เป็นพหูสูตรเป็นพหูสูตรก็คือเป็นผู้ ฟังมาก อย่าพูดมากนะเป็นพหูสูตรพหูแปลว่าฟังนะสุตะ แปลว่าหูนะฟังจากการใช้หูฟังก็คือ พูดง่ายๆว่า มงคลนี้สอนให้เรารู้จักว่าจงเป็นผู้รู้จักฟังมากกว่าพูด เพราะว่าฟังมันจะได้ประโยชน์มากกว่าพูดนั่นเองนะข้อ8มีศิลปวิทยาก็คือเรียนหนังสือ มีความรู้ทั้งด้านขีดเขียนทั้งด้านเกี่ยวกับ ศิลปะนะวาดภาพหรืออาจจะเป็นดนตรีขับร้องอะไร ข้อ9มีวินัยชื่อบอกแล้วนะมีระเบียบวินัยตัวเอง มีความรับผิดชอบข้อ10มีวาจาสุภาษิตวาจาสุภาษิตก็คือมีวาจาที่ สามารถสั่งสอนคนได้คือพูดดีพูดง่ายๆพูดดีให้ข้อคิดกับบุคคลอื่น ไม่ว่าพูดใส่ร้ายนะสุภาษิตคือความดีสิ่งที่ควรปฏิบัตินะนักเรียน ไม่ใช่บอกว่าต้องรู้จักพูดสำนวนสุภาษิตนะ งั้นเจอหน้ากันก็อ้าวเป็นไงหมูไปไก่มา หน้าไหว้หลังหลอก เห็นช้างขี้ขี้ตามช้างไม่ใช่เจอหน้ากันแล้วก็มาพร่ำสุภาษิต สำนวนอย่างนั้นไม่ใช่นะ มีวาจาสุภาษิตคือมีวาจาที่ ดีที่บุคคลเนี้ยสามารถเอามายึดถือปฏิบัติ หรือทำตามได้ก็คือพูดให้แง่คิดไม่พูดให้ร้ายผู้อื่นนั่นเอง 11บำรุงบิดามารดาก็คือเลี้ยงดูพ่อแม่เมื่อเราสามารถจะเลี้ยงดูท่านได้ 12สงเคราะห์บุตรก็คือ เมื่อเราโตมีครอบครัวเราก็ต้องดูแลลูกใช่ไหมไม่ใช่ว่าให้ลูกออกมาแล้วอ้าวฝ่ายแม่ดูฝ่ายพ่อไปเที่ยว ฝ่ายพ่อไม่ดูแลเลยไม่รู้จักอบรมสั่งสอนเลย เพราะนั้นพ่อแม่ก็ต้องรู้จัก อบรมเลี้ยงบุตร ให้เหมาะสมนะ13สงเคราะห์ภรรยาอันนี้เน้นผู้ชาย ต้องเลี้ยงดูภรรยาไม่ใช่ว่า ให้ภรรยา ทำงานหามรุ่งหามค่ำนอกบ้านก็ทำในบ้านก็ทำ ก็คือต้องช่วยกันนะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ว่าผู้ชายทำงานบ้านไม่ได้นะผู้ชายก็มีสิทธิ์ทำงานบ้านได้เพราะผู้หญิงก็ทำงานนอกบ้านได้แล้ว14การงานไม่ค้างค้างอันนี้ตรงกับนักเรียนเลย เนี่ย 4/1 เยอะมาก การงานข้างค้างเนี่ยวันนี้ครูอารมณ์เสีย กับทุกคนที่งานข้างค้างเลยครูใส่อารมณ์ได้เลย เพราะครูรอเบื่อรองานแล้วอะ ใกล้จะปิด 2-3 อาทิตย์แล้วนักเรียนก็ยังอารมณ์แฉะไปถึงไหนไม่รู้ใจเย็นมาก เพราะนั้นการงานไม่ค้างค้าง นักเรียนผิดมงคลทั้งหมด38มงคลเนี่ยนักเรียนกำลังคิดไหมว่าเราได้มงคลอะไรที่เรา สามารถปฏิบัติได้นะ เนี่ยหลายคนข้อ14เนี่ยก็ไม่ได้ละ15ให้ทานนี่คือหมั่นให้บุญให้ทานทำบุญทำทานผู้ยากไร้ ผู้ที่เขายากจนกว่าเราเดือดร้อนกว่าเรา 16ประพฤติธรรมก็คืออยู่ในศีลธรรม 17สงเคราะห์ญาติพี่น้องอาจจะเดือดร้อนเราก็ช่วยเหลือตามมีตามเกิด 18ประกอบอาชีพการงานไม่มีโทษก็คือประกอบอาชีพที่สุจริตนั่นเอง 19เว้นจากการทำบาป 20สำรวมก็คือไม่ดื่มน้ำเมาสุรายาเมา รวมทั้งสูบบุหรี่ด้วยห้ามนะคะ21ไม่ประมาทในการทำก็คือ เราจะต้องรำลึกเสมออย่างเช่นการถือศีลห้านะหรือการไม่ทำบาปนั่นเองนะก็คือเห็นบาปและละอายต่อการทำบาป22มีสัมมาคารวะคือมี มารยาทนะต่อผู้ใหญ่ ผู้ที่อาวุโสกว่า ผู้จาดี สุภาพ23มีความถ่อมตนนะ ไม่ใช่ว่าโอ้ยฉันเก่งฉันรวยฉันอย่างนู้นอย่างนี้ทับถมเพื่อนให้เขาต่ำกว่า อันนี้ก็คือทำตนเหนือกว่าคนอื่น ย่อมไม่มีใครชอบนะ24เป็นผู้มักน้อยสันโดษก็คือไม่โลภ เพียงพอในสิ่งที่ตนเองมีนะ หาได้เท่าไหร่ ก็พยายามอดออมนะไม่ใช่ ผู้มักน้อยก็เลยขี้เกียจนักเรียนบอกว่า ผมมักน้อยแล้วกันผมไม่เอาคะแนนครู อันนี้มันไม่ถูกต้องค่ะมันคนละเรื่องกัน ผมไม่ทำงานส่งเพราะว่าผมเป็นผู้มักน้อยไม่ใช่อย่างนั้นนะ25มีความกตัญญูนะกตัญญูคือรู้คุณ และกตเวทีคือตอบแทนเมื่อเรารู้คุณแล้ว เราตอบแทนพระคุณด้วย26ฟังธรรมตามกาลก็คือถึงวันพระวันมาฆะวันวิสาขะทำบุญ แล้วฟังเทศน์ฟังธรรม เป็นโอกาสแต่ละโอกาสนะคะ ที่ทางชาวพุทธควรทำ27มีความอดทน อดกลั้นแต่สิ่งที่มายั่วยุ เช่นจะทำงานส่งครูจุ แหมเพื่อนมาชวนเล่นเกมอ้าวเล่นเกมกันอ้าวไปเที่ยวกัน อดทนอดกลั้นทำงานของให้สำเร็จก่อนดีกว่า จะได้มีคะแนนนะครูก็จะได้ไม่บ่นนี่28เป็นผู้สั่งสอนง่ายก็คือว่านอนสอนง่าย เชื่อฟังผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แนะให้ทำดีนะทำปฏิบัติตาม29เห็นสมณะเห็นสมณะก็คือรู้จักเข้าพบ สนทนาธรรมะกับพระกับผู้ที่มีความรู้ในทาง อะไรอะ เกี่ยวกับทางศาสนาเกี่ยวกับทางพุทธอะไรเนี่ย เพราะฉะนั้นคือเห็นสรณะก็คือเห็นทางธรรมเห็นสิ่งที่ควรปฏิบัติทางธรรมนั่นเอง อาจจะคุยสนทนากับพระหรืออาจจะคุยกับผู้ที่ทรงศีลรักษาศีลเนี่ยคุยเรื่องธรรมะ 30สนทนาธรรมตามกาลอันนี้เมื่อเห็นพระแล้วก็คุยด้วยไงคุยสนทนาพระ ทำอะไรถึงตกนรกขุมนั้นขุมนี้ทำอย่างไรถึงจะได้ขึ้นสวรรค์ อ้าวถามหลวงตาถามหลวงพี่นะ ต่อไป31ทำความเพียรเพื่อเผาผลาญกิเลสก็คือ ขยันเพื่อจะได้ กำจัดไอ้สิ่งที่มันขี้เกียจ แล้วก็ไม่อยากทำนะก็คือ ทำตัวเองให้ขยันให้ได้นั่นเองก็คือมีความอดทนที่จะทำงานนู่นทำงานนี่เพื่อจะได้ ละความเกียจคร้านออกไปอย่างนี้นะ32ประพฤติพรหมจรรย์ประพฤติพรหมจรรย์ก็คือ ถ้าเป็นอันนี้เน้นเลยค่ะว่า สตรีนะก็คือ ผู้หญิงก็ต้องรักษา รักนวลสงวนตัวเอาง่ายๆรักนวลสงวนตัวแล้วถ้าผู้ชายอ่ะก็คือไม่ไปล่วงละเมิดใครเขาที่ไม่สมควรนะฮะประพฤติพรหมจรรย์33เห็นอริยสัจสี่คือเห็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เห็นสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นสิ่งธรรมดาของชีวิต เพราะฉะนั้น เราดิ้นรนไป มันก็คือดิ้นรนเกินไปมันก็คือ มันไม่พ้นนะทุกคนก็ต้องมี ทุกข์เกิดแก่เจ็บตายนะ34ทำพระนิพพานให้แจ้งก็คือศึกษาพระธรรมให้รู้จริงเพื่อจะได้เมื่อเวลาเราสิ้นชีวิตไปแล้วเราก็จะได้สุขสบายอยู่ในปรโลกที่สงบสุขนะ35จิตไม่หวั่นไหวในทางโลกธรรมก็คือ ไม่คล้อยตามหรือหวั่นไหวไปกับสิ่งยั่วยุทั้งปวง อันนี้โลก ธรรม จิตไม่หวั่นไหวในโลกธรรม ก็บางคนนักเรียน นั่งสมาธิอยู่ก็เหมือนกับว่าจิตเขาฟุ้งซ่านเกินไปนะคือเขาคุมจิตตัวเองไม่ได้ กูเคยได้ยินนะก็ คนธรรมดานี่แหละ นั่งเสร็จแล้วแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ แบบ เกินเลยไปจิตฟุ้งซ่านไปเกินที่จะ กลับมาได้กู่กลับมาไม่ได้เนี่ยอย่างเคยเห็นไหมคะนักเรียนก็บอกว่า สามารถพูดกับ เทวดาได้สามารถพูดกับคนนี้คนนั้นได้ดวงจิตสามารถถอดดวงจิตได้อะไรเงี้ย คือจิตหวั่นไหวไปทางนู้นแล้วแล้วก็ มันฟุ้งซ่านแล้วก็ คือจิตมันเตลิดไป ข้อ36จิตไม่เศร้าโศก ก็ มันก็สอดคล้องกับ33นักเรียน ข้อแรกๆเนี่ยเหมือนกับให้เราปฏิบัติพอข้อหลังๆเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราจะพา จิตของเราให้เป็นสุขไปสงบสุขอะไรทำนองนี้ จิตไม่เศร้าหมองไม่เศร้าโศก37จิตปราศจากธุลีก็คือ ทำจิตให้ว่างให้ใสสะอาด และ38จิตเกษมปลอดโปร่งจาก กิเลส เพราะฉะนั้นถ้าพิจารณาแล้วนะตั้งแต่ข้อ39เนี่ยก็จะเป็นเรื่องหนทางนำไปสู่ความ ดับทุกข์นะหนทางที่ไปสู่ความสงบสุข ลองดูต่อไป พระพุทธเจ้าก็ทรงว่าเหตุแห่งมงคลที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้จึงเป็นมงคลสูตรหรือหลักปฏิบัติเพื่อความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต เทวดาและมนุษย์ผู้ปฏิบัติก็จะได้รับความเจริญนะทีนี้ช้างน้อยสีชมพูก็บอกว่า มงคลข้อแรกๆเนี่ยเราสามารถปฏิบัติพัฒนาตัวเองได้ รวมทั้งพัฒนากับบุคคลอื่นรอบข้างได้สังคมที่เราอยู่ด้วยได้นะ ส่วนมงคลข้อหลังๆนี่ก็คืออันนี้พิเศษสำหรับบุคคลที่ต้องการแสวงหาความสุขทางจิตนะทางจิตใจที่แท้จริงนะเพื่อความหลุดพ้นจาก วัฏสงสารอะไรเนี่ยนะข้อหลังๆตั้งแต่ข้อที่25หรือเปล่าที่ครูพูด ต่อไปข้อคิดนะมาวิเคราะห์กัน มงคลสูตรคำสอนมีคุณค่าที่ควรพิจารณานะก็ การประพฤติดีปฏิบัติดี ในตัวเราเองย่อมเป็นมงคลประเสริฐในชีวิตของตัวเราเองนะ ไปที่ไหนนักเรียนมีสัมมาคารวะผู้ใหญ่ก็จะรักเอ็นดูนะ อย่างครูเนี่ยไม่ใช่ว่าครูจะชอบ คนเก่ง จริงคนเก่งแล้วไม่ค่อยมีน้ำใจก็เยอะครูสอนมา36ปี จริงแล้วคนเก่งเนี่ยเขาเอาตัวรอดใช่ไหมเขาก็จะไม่นึกถึง คนรอบข้าง แต่คนปานกลางกับคนไม่เก่งเนี่ย เขาจะนึกถึงบุคคลรอบข้าง อันนี้จากการที่ครูมีความรู้สึกกับลูกศิษย์ต่างๆแต่ละรุ่นนะพอคนเก่งเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยใส่ใจนะ ไม่ค่อยให้ความช่วยเหลือเท่าไหร่แต่คนที่ ระดับปานกลางกับคนที่ ไม่ได้เก่งเนี่ยเขาจะมีน้ำใจมากกว่า อันนี้คุณครูหลายๆท่านก็มีความรู้สึกเห็นแบบนี้เหมือนกัน เพราะนั้นถึงบอกว่าเก่งดีมีคุณภาพด้วย เก่งดีมีคุณธรรมด้วยนะ ทีนี้คุณค่าด้านเนื้อหาจากมงคล 38 ประการนะคะ ซึ่งเป็นมงคลที่ทุกคนสามารถปฏิบัติได้นะคะ ถ้าสามารถปฏิบัติได้ สิ่งที่จะนำมาก็คือความสงบสุขความเจริญ นะ ตรงกระดานนี่นักเรียนอ่านเอง ต่อไป ทางด้าน วรรณศิลป์ทางด้านภาษาจากบทประพันธ์นี้นะเขาบอกว่า นำข้อความง่ายๆมาเขียนเป็นบทร้อยกรองนะคะผู้อ่านอาจเข้าใจง่ายนะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมาจากภาษาบาลี ค่ะเสร็จนั้นก็ครูก็จะอยู่ตรงนี้เพื่อจะเช็คดูว่าใครไม่มา ใครมาเพิ่ม อดิศรอีก2 อาทิตย์พยายามทำงานให้เสร็จนะคะครูเอาอะไรให้ไป ครูอะไรให้ทำก็พยายาม ทำให้เสร็จ2 อาทิตย์เนี่ย สิ้นเดือนเราก็ได้หยุดถ้าเรามีงานค้างอยู่ เดือนตุลาคมคุณครูเขาจะไปทำงานที่โรงเรียนนักเรียนจะต้องถูกจับตัวอยู่โรงเรียนทั้งวันแน่ถ้างานไม่เสร็จงานค้างเนี่ย ดีหลกมาแล้วนะดีหลกไม่บอกไม่กล่าวเลย ดีหลกมาแล้วพิชากรมาไหม พิชากรทักษิณมาแล้ว วันนี้ครูก็สอนหลักธรรมไปเรื่อยๆเรื่อยๆธรรมดาธรรมดา มี ผู้ที่ไม่มาจริงๆคือพิมมาดาไม่รู้ว่าเขากลัวครูจะบ่น เพราะเมื่อวานนี้เขาออกไปโดยไม่ทำงานด้วยงานก็ยังไม่ส่งด้วย แล้วออกไปโดยที่ไม่ขออนุญาตด้วย ผิดกับเพื่อนที่ทำงานเสร็จส่งครูแล้วก็ขออนุญาตครู ออก อันนี้ครูไม่ได้ต่อว่าบุคคลที่งานไม่เสร็จนะ แต่ก็ไม่ได้ออกอันนี้ไม่ได้ต่อว่าคนละเรื่องกันนะ แต่ถ้างานเสร็จแล้วก็ควรจะส่ง ครูอ่านงานของ เนี่ยตอนนี้ครูอ่านงานเครื่องมือสื่อสาร ที่ยังไม่ส่งก็มีดีหลก อาจจะส่งแล้วแต่ครูยังไม่ได้ไปเปิดอ่านนะเพราะงานครูก็ต้องหลายอย่าง วิชากร ปัณวัฒน์ส่งหรือยัง จิตตากรก็น่าจะส่งแล้วแต่ครูยังไม่ได้ไปเปิดไง เพราะว่า ล่าสุดคือเมื่อวานนี้ครูทิ้งค้างยังไม่ได้เปิดเลย เพราะครูก็มีงานอื่นๆด้วย พอครูย้อนกลับมาครูก็มาตามงานเรานั่นแหละ ตกลงวันนี้ก็มี พิชากรกับพิมมาดาที่ไม่เข้าเรียน ครูเชื่อแน่เลยว่าพิมมาดากลัวว่าครูจะตอบว่า นี่ก็รู้ว่าตัวเองไม่ดีใช่ไหมผิด รู้ว่าผิดแล้วก็ต้อง ขอโทษ ไม่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ใครผิดก็ต้องขอโทษ โอเค เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ไปที่กลุ่มนะคะ แล้วถ้าใคร ครูไม่อยากให้มาถามครูว่าครูครับ ผมมีงานอะไรค้างครับ ครูอยากให้เราดูก่อนว่าในไลน์แต่ละ วันที่เราไม่เข้าเรียนเนี่ย ครูได้สอนอะไรไปและมีภาระงานอะไร เนี่ยอย่างวันนี้มีคนไม่เข้าเรียนเนี่ย ครูก็จะส่งคลิปไปให้ แต่ส่วนใหญ่แล้วครูจะส่งหมดแหละ บางทีครบครูก็ส่ง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็แค่นี้ ใครมีงานยังค้างของครูก็ทำมาแล้วก็ส่งมาด้วยนะคะ